สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบแปด แล้วนะคะ เรามาฟังกันว่าเป็นเรื่องราวของอะไรนะคะ วงวานคนอิสราเอลได้เดินทางไปยังแผ่นดินแห่งหนึ่งชื่อว่าโมอับ ซึ่งเป็นที่อยู่ของคนอาโมไร มีกษัตริย์ชื่อว่าบาคาสอาศัยอยู่ที่นั่น บาคาสกลัวคนอิสราเอล ดังนั้นเขาจึงส่งผู้สื่อสารไปยังผู้พยากรณ์ที่ชื่อว่าบาลาอัม ให้บาลาอัมไปสาปแช่งคนอิสราเอล ต้องการให้บาลาอัมทูลต่อพระเจ้า และส่งความชั่วร้ายอันใหญ่หลวงลงมายังชนชาติอิสราเอล พระเจ้าตรัสกับบาลาอัมผู้พยากรณ์ว่าท่านอย่าได้กลับสาปแช่งคนอิสราเอลเลย แต่จงอวยพรเขา แต่บาลาอัมนั้นเป็นคนที่หลงในชื่อเสียงเกียรติยศและเงินทอง เขาตกหลุมแห่งการทดลอง เขาได้กล่าวคำสาปแช่งคนอิสราเอลเพียงเพราะเขาต้องการเงินทองจากกษัตริย์ ดังนั้นเขาจึงเดินทางออกไป ชาวออกไปสาปแช่งชาวอิสราเอลตั้งแต่เช้ามืด พร้อมกับลาของเขา ในระหว่างทางนั้นพระเจ้าตรัสกับทูตสวรรค์ว่าให้ไปพบกับบาลาอัม แต่บาลาอัมไม่เห็นทูตสวรรค์ พระเจ้าสำแดงให้ลาเห็นทูตสวรรค์นั้น ดังนั้นลาจึงเลี้ยวออกนอกเส้นทางไปในทุ่งนา บาลาอัมโกรธจึงใช้ไม้เท้าตีไปที่ขาของลา เพื่อให้มันกลับไปทางเดิม หลังจากนั้นไม่นานทูตสวรรค์ก็ปรากฏอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งไปในทางที่แคบมาก และมีกำแพงและมีก้อนหินกั้นอยู่ เมื่อลาเห็นทูตสวรรค์ก็ตกใจหักเลี้ยวไปทางหนึ่งอย่างกระทันหัน ทำให้เท้าของบาลาอัมได้รับบาดเจ็บเพราะถูกหนีบเข้ากับกำแพง บาลาอัมรู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก เขาจึงตีไปที่เขาของลา แล้วทูตสวรรค์ก็ปรากฏอีกครั้งเป็นครั้งที่สาม เขายืนอยู่ในข้างหน้าไม่มีทางหลีกไปทางซ้ายหรือขวาได้เลย เมื่อลาเห็นดังนั้นก็จึงจึงหมอบลง บาลาอัมนั่งอยู่บนหลังลา เขารู้สึกโกรธจึงเอาไม้เท้าตีไปที่เขาลาอีก หลังจากนั้นพระเจ้าจึงเปิดปากของลา มันพูดกับบาลาอัมว่า ข้าพเจ้าทำอะไรแก่ท่าน ท่านจึงถึงตีข้าพเจ้าถึงสามครั้ง ในเวลานั้นเขารู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก และเขาไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะเกิดเรื่องประหลาดคือ สัตว์พูดได้ เขาย้อนตอบลาไปว่า ที่เราตีเจ้าเพราะเจ้าไม่เดินในทางที่ควรจะไป ถ้าเรามีดาบอยู่ในมือเราจะฆ่าเจ้าเสียเดี๋ยวนี้ ลาจึงพูดอีกครั้งหนึ่งว่า เราไม่เคยเชื่อฟังท่านหรือ ทำไมท่านถึงแสดงความโหดร้ายต่อเรา ในเวลานั้นพระเจ้าได้ทรงเบิกตาของบาลาอัม เขาจึงเห็นทูตสวรรค์ของพระเจ้ายืนถือดาบอยู่ในมือ บาลาอัมจึงก้มศีรษะซบหน้าลงและสารภาพความผิดบาปของเขา จบแล้วค่ะ มีคำถามสำหรับเด็กๆนะคะ ข้อหนึ่ง กษัตริย์ต้องการให้บาลาอัมทำอะไร ข้อสอง ใครที่ทำให้ลาพูดได้ และข้อสาม ลาพูดอะไรบ้าง เอ่อ ในพระคัมภีร์สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ วันนี้อยู่ในสองเปโตรบทที่สอง ข้อสิบห้า พระคัมภีร์กล่าวว่า เขาสละทิ้งทางชอบหลงไปในทางผิด ดำเนินตามทางของบาลาอัม ผู้ซึ่งชอบสิ่งที่ได้มาจากการอาธรรมนะคะ ก็เป็นเรื่องราวการอัศจรรย์ที่ลาพูดได้เนาะ ก็ให้ลองฟังดูนะคะเด็กๆ แล้วก็ตอบคำถามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ